สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถคีบไม้นะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถคีบไม้ขนาด สิบสอง ตันนะครับลูกค้าครับของยี่ห้อ CATERPILLAR นะแล้วก็ชื่อรุ่นของเขาเนี่ยตามชื่อต้นคลิปของเราเลยเขาจะเป็น CATERPILLAR รุ่น สามหนึ่งสอง อี ขีด เอ็ม เอส นั่นเองนะครับอ่าซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยพวกอารมณ์อะไรภายนงภายในนะฮะปั๊มเปิมของเขาเนี่ยจะเหมือนกับรถแมคโครนะฮะ สามหนึ่งสอง อี ทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวรหัส เอ็ม เอส ข้างหลังเนี่ยก็คือจะเป็นตัวบอกถึงสเปคของเขาที่เป็นสเปคพิเศษสำหรับงานคีบไม้โดยเฉพาะแบบนี้นั่นเองนะครับนี่นะฮะบูมเนี่ยจะเป็นบูมยาวพิเศษแบบนี้นะครับลูกค้าครับอ่าเวลาคีบไม้อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นหัวเก๋งสูงแบบนี้นะครับแน่นอนวิสัยทัศน์ในการมองเห็นเนี่ยก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะฮะแล้วก็แท็กของเขาก็จะเป็นใบแท็กเรียบด้วยนะครับอ่าเวลายืนประจำในพื้นที่ที่เป็นโรงงานเนี่ยเวลาเดินบนพื้นปูนพื้นถนนเนี่ยจะไม่สร้างความเสียหายให้กับหน้างานนั่นเองนะครับนี่ถือว่าดีมากๆแล้วก็สเปคนะฮะสภาพช่วงล่างมาสวยมากๆนะครับนี่นะฮะช่วงล่างสวยนะครับแน่นอนพวกแท็กเรียบพวกนี้เนี่ยส่วนมากจะเดินในโรงงานเนาะเพราะฉะนั้นพวกช่วงล่างของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยโดนดินโดนเลนเท่าไหร่อยู่แล้วก็จะมาค่อนข้างสวยมากๆนะครับนี่นะฮะด้านบนหัวเก๋งนะครับจะมีตะแกรงกันพวกเศษไม้ติดมาให้เรียบร้อยเลยถือว่าดีมากๆนะครับนี่นะฮะปากคีบไม้นะครับแบบหมุนได้นะครับลูกค้าครับเดิมๆจากโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยนะครับนี่สเปคดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะหล่อสวยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเพราะว่าแค่หัวคีบไม้อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไปหาซื้อตามที่ญี่ปุ่นเองแค่เฉพาะหัวเนี่ยก็ต้องมี สามสี่ แสนแล้วนะแต่ว่าตัวนี้ก็มีติดกับตัวรถไปให้เรียบร้อยเลยนะครับที่สำคัญเป็นสเปคโดยเฉพาะกับงานคีบไม้ด้วยนะครับนี่สวยมากด้านข้างมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเปิดดูฝาข้างกันตัวนี้จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ นี่นะฮะ อ่าก็บอกได้เลยว่าสวยกริบนะฮะแห้งสวยดีมากๆตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะจ๊ะนี่ด้านหลังสวยตีตาแค่แบบนี้เลยแล้วก็กล้องหลังมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยกริบสวยกริบนะครับอ่ะดูแผงฝั่งนี้กันอันนี้เป็นส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะครับ นี่หม้อน้ำกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยแล้วก็ตามสายเครื่องจักร CAT จะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ติดตรงนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าพออยู่หน้างานนานๆหลายวันก็สามารถตัดแบตเตอรี่เองได้เพื่อเป็นการ save แบตของเราไปในตัวได้ด้วยนะครับนี่สวยมากคันนี้นะครับกิบๆเลยท่านใดที่กำลังหารถเอาไปยืนประจำโกดังโรงงานนะฮะคีบไม้เนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนหัวเก๋งกันลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองขับ test ในส่วนของพวกระบบหัวคีบตัวเดินของเขากันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนี่นะครับผมก็พอขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว CATERPILLAR สามหนึ่งสอง อี ขีด เอ็ม เอส คันนี้นะครับนี่นะฮะ control เนี่ยก็จะมี control สำหรับหัวคีบไม้ติดมาให้ตรงหัวแบบนี้เลยนะครับนี่พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับหน้าจอแน่นอนเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายกล้องหลังมีมาให้ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตัว control ของเขากันนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะ ขึ้นก่อน ครับ นี่นะครับ อ่า control โดยรวมอย่างอื่นเนี่ยก็คือใช้งานเหมือนกับพวกรถบุ้งกี่ทั่วไปนะครับลูกค้าครับเนี่ยกวักบูมเข้าออกนะครับแบบนี้นะครับอ่าผลักหน้าก็จะเป็นการเอาตัวแขนลงนะฮะดึงขึ้นก็จะเป็นตัวเอาแขนขึ้นนะครับนี่นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสวิงซ้ายขวานะครับนี่กวักบูมเข้าออกแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวหัวคีบไม้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นในตัวของการคุมนะฮะหัวคีบไม้หมุนแบบนี้นะครับอ่าหมุนได้แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ control ฝั่งซ้ายของเราตัวนี้จะเป็นการกางเข้ากางออกแบบนี้นะครับนี่นะฮะก็ใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยนะตัวนี้นะครับอ่ะลองเดินกันนะครับนี่นะฮะเดินหน้านิ่มๆถอยหลังนะครับ นี่บิดตัวนะครับ นะครับทีละข้างนะครับก็ไปได้สู้แรงดีปกตินะครับนี่นะฮะ อ่าแท็กเรียบนะครับใช้งานในโรงงานได้บอกได้เลยว่าดีมากๆตรงนี้นะครับอันนี้คือลองแบบรอบต่ำสุดให้ดูนะก็ถือว่าแรงปั๊มนะฮะผู้ประกอบการใช้งานมาครบหมดนะฮะตัวดงตัวเดินมาครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราถัดไปด้านหลังนะฮะกันต่อแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเขากันต่อนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR นะครับรหัส บี สี่จุดสี่ นั่นเองนะครับจะเป็นเครื่องมาตรฐานของเจ้าตัว สามหนึ่งสอง อี คันนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับนี่ นี่นะครับแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะแต่ว่ามีเสียงสายพานดังนิดนึงนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมไล่เช็คนะฮะเก็บความเรียบร้อยให้ก่อนส่งมอบให้นะครับตัวนี้นะครับนี่นะอ่ะปิดฝาก่อนนี่ฝาเครื่องนะครับด้านหลังสวยนะตัวนี้นะครับนี่บูมเบิร์มสวยนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็พวกชุดแพร control มอเตอร์สวิงของเขานะครับก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะนี่จุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะครับผมสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการพาลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัวรถคีบไม้นะครับ CATERPILLAR สามหนึ่งสอง อี ขีด เอ็ม เอส คันนี้นะครับอ่าก็ได้เกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามผมเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรได้ที่ตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ดูแล้วสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะกับตัว CATERPILLAR สามหนึ่งสอง อี ขีด เอ็ม เอส คันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขาไม่แพงด้วยตัวนี้นะฮะอยู่ช่วงร้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะอย่าลืมติดต่อเข้ามากันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ